รางวัลนี้ก็จะเป็นรางวัลที่รับร่วมกันระหว่างนิสิตปริญญาเอกกับอาจารย์ที่ปรึกษา พิจารณาจากผลงานวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกของ นิสิตเรื่องของผลที่ได้จากการวิจัย จะมีผู้ ทรงคุณวุฒิพิจารณาผลงานว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่ แบ่งเป็นสาขาต่างๆ จะพิจารณาตามสาขาของผลงานวิทยานิพนธ์นะครับนิสิตได้เรียนต่อในระดับปริญญาโทที่ต่างประเทศ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเกณฑ์ของการออกแบบที่สัมพันธ์กับเรื่องของสุขภาพ ซึ่งเป็นเกณฑ์มาตรฐานด้านสุขภาพในการออกแบบอาคารในต่างประเทศ เขาก็มองเห็นว่าถ้าเราจะใช้เกณฑ์นี้มาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย จะมีประเด็นที่มีความแตกต่างอย่างไร ผู้ศึกษาเขาก็ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ โดยที่เป็นการประยุกต์จากเกณฑ์ที่ผมได้พูดถึงในระดับนานาชาติมาเป็นของประเทศไทย ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่เราประยุกต์แนวคิดที่มาในระดับนานาชาติมาสู่ในประเทศ นิสิตจะเสนอหัวข้อมามีการ study ร่วมกัน แล้วก็มองเห็นแนวทางว่าจะทำยังไงต่อให้สำเร็จได้ นิสิตและอาจารย์ต้องมีความเข้าใจร่วมกันในหัวข้อนั้นๆ ก็สามารถจะเห็นทิศทางที่จะนำไปสู่คำตอบของวิทยานิพนธ์ได้ อาจารย์เป็นคนที่ไกด์ในเรื่องของมุมมอง ชี้แนะแนวทาง ในเชิงของการที่จะไป แก้ปัญหาในเสนอแนะในเรื่องของการเผยแพร่ผลงานมากกว่า หัวใจของงานนั้นๆ สอดคล้องกับทิศทางของประเทศหรือของโลกยังไง ผมคิดว่าบทบาทสำคัญของอาจารย์ที่ปรึกษาจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจตัวงาน เห็นแนวทาง แบ่งปันประสบการณ์ของการทำงาน และอาจจะทำให้เห็นถึง สิ่งที่เป็นประโยชน์ที่บางทีนิสิตอาจจะยังไม่เห็นภาพรวม การทำงานร่วมกันจะเป็นถือเป็นหัวใจสำคัญ การติดตามและมีการส่งงานพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ จะช่วยให้ ผลงานออกมาได้ดียิ่งขึ้น
ช่วงนั้นเป็นการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย หาหลักสูตรที่ไม่มี การเรียน coursework เห็นว่าหลักสูตรของม.นเรศวรให้อิสระในการที่เราจะคิดหัวข้อ อาจารย์ก็จะคอย support คืออาจารย์ก็จะหาผู้ที่มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญ เข้ามาสอบเราทีหลัง มีข้อดีเยอะแยะเลยค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการที่ไปทัศนศึกษา ทั้งในประเทศต่างประเทศ ทางหลักสูตรนี่ช่วย support หลายๆด้าน ทางหลักสูตรก็ช่วย support ในการที่จะทำให้เราสามารถจบได้ตามเวลาด้วย เหตุผลที่เลือกศึกษาในประเด็นนี้มาจากความสนใจส่วนตัวที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนเรียนระดับปริญญาโทจะเรียนเกี่ยวกับการออกแบบแสงสว่าง มีการทำรายงานหลาย ๆ ตัวที่เป็นเกี่ยวกับด้านแสงสว่างเพื่อสุขภาวะ ตอนที่เรียนที่เยอรมัน หัวข้อนี้ยังค่อนข้างใหม่ ก็เลยอยากจะมาศึกษาเพิ่มเติมต่อเนื่องว่าถ้าเอามาใช้ที่ไทยจะเป็นยังไงบ้าง ก็เลยลองหาความเป็นไปได้ว่าจะมีตัวไหนที่สามารถเอามาทำเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ป.เอกได้บ้าง เป็นที่มาของการเลือกหัวข้อนี้มาทำวิทยานิพนธ์ค่ะ เนื่องจากว่าตัววิทยานิพนธ์นี้เป็นการศึกษาเกณฑ์เพื่อจะเอามาปรับใช้เกณฑ์ก็ยังเป็นเกณฑ์ที่ยังไม่ค่อยนิ่งของต่างประเทศ หรือว่าเป็นเกณฑ์ Well-being Standard ตอนที่เราเริ่มศึกษาเมื่อประมาณสัก8ปีที่แล้วเป็นเวอร์ชัน1 เราใช้เวลาการศึกษาค่อนข้างนานเป็นการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เกณฑ์พัฒนามาเป็นเวอร์ชัน1.1 เวอร์ชัน2 อุปสรรคมันจะมาจากการที่เราก็ต้องคอยอัปเดตว่าเกณฑ์มันพัฒนาไปในข้อไหนบ้าง ส่งผลกระทบกับตัววิธีวิจัยเราหรือว่าผลการวิจัยเรายังไงบ้าง หัวข้อวิทยานิพนธ์ระดับป.เอกต้องอยู่กับเรานาน ต้องเลือกหัวข้อที่เรามีความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องนั้นๆ แต่ว่าถ้าอยากจะให้วิทยานิพนธ์สามารถเอาไปต่อยอดได้ หรือว่าเอาไปสามารถทำวิจัยเพิ่มเติมได้ แนะนำว่าควรจะต้องเป็นหัวข้อที่มีความทันสมัย เราจะต้องอ่านบทความเยอะๆ ศึกษาบทความของต่างประเทศในประเทศหรือประเทศอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษด้วย เราก็จะรู้แนวทางแล้วว่า gap analysis หรือว่าเป็นสิ่งที่ยังอาจจะไม่มีในประเทศของเรา เอามาปรับให้วิทยานิพนธ์ของเราให้ผลลัพธ์ที่จะสามารถเอามาปรับใช้กับประเทศไทยหรือว่าให้ผลลัพธ์ที่เอามาปรับประยุกต์ใช้ได้ในวงกว้าง จะมีประโยชน์มากขึ้น งานวิจัยในระดับวิทยานิพนธ์ป.เอกไม่ได้รับทุนสนับสนุนจากหน่วยงาน คือจะมาจากทุนของทางครอบครัวแล้วก็ส่วนตัวเท่านั้น ในช่วง 2 ปีหลังของการทำวิทยานิพนธ์มาใช้สถานที่ของคณะสถาปัตย์นะคะ ก็คืออยู่ในห้องของบัณฑิตป.เอกนะคะ ก็นั่งทำงานร่วมกันกับเพื่อนคนอื่นๆ ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ กับการที่ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น เป็นการที่เราต้อง ทำงานหนักมาประมาณสัก 5 ปีกับตัว หัวข้อวิทยานิพนธ์ทำให้รู้สึกว่าที่เราทำงานหนักมามีคนเห็นว่ามันมีคุณค่าอยู่ก็ยังถือว่า ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยตอนนี้ก็กำลังทำวิจัยต่อเนื่องกับหัวข้อนี้แต่ว่าเป็นประยุกต์ใช้เกณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งประเทศไทยเริ่มเหมือนกับว่า เขาดัดแปลงจากเกณฑ์ที่เราก็ศึกษาตอนเป็นวิทยานิพนธ์นี้ เอามาเป็นเกณฑ์ของประเทศไทยซึ่งเราก็ศึกษาเกณฑ์ตัวนั้นเพิ่มเติมอีกที ก็กำลังทำวิจัยอยู่เหมือนกันค่ะ